สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่าครับ คือดูเหมือนว่าเก้าอี้ผู้จัดการทีมตอนนี้จะร้อนเป็นไฟเลยนะครับ
ร้อนมากเลยค่ะ โดยเฉพาะหลังจากที่สโมสรทุ่มเงินไปมหาศาล แต่ผลงานที่ออกมานี่สิคะ
ใช่ครับ คือทุ่มไปครึ่งพันล้านปอนด์แต่ผลงานกลับสวนทาง แพ้ 8 จาก 10 นัดล่าสุด จนอันดับในลีกนี้หล่นไปครึ่งล่างของตารางแล้ว
น่าเป็นห่วงจริง ๆ ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ย มาจากคลิปวิดีโอที่วิเคราะห์ตัวเลือกที่เป็นไปได้ถึง 7 คนเลยนะคะ ที่อาจจะเข้ามาแทนอาร์เนอร์สล็อต
7 คนเลย
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ แต่ละคนนี้สะท้อนทิศทางของสโมสรที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย
งั้นเรามาเริ่มที่กลุ่มแรกเลยดีกว่าครับ ในคลิปเขาเรียกว่าเป็นเหมือนทางลัดสู่ความสำเร็จชื่อแรกที่โผล่มานี่ โอ้โห ซินิดินซีดาน
ชื่อนี้การันตีความสำเร็จเลยค่ะ แต่ที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ประเด็นไว้นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องแชมเปี้ยนส์ลีก3สมัยติด
อ๋อ มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ คือเขามองว่าซีดานเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเข้ามากอบกู้วิกฤตกลางคัน เหมือนที่เคยทำกับเรอัลมาดริดมาแล้ว
จริงด้วย เข้ามาแล้วพาทีมพลิกสถานการณ์ได้ทันที
ใช่ค่ะ การเลือกซีดานก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าลิเวอร์พูลต้องการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนที่สุด
แต่เดี๋ยวนะครับ ในลิสต์นี่มีชื่อเยอร์เกนคลับด้วยเหรอครับ ผมนึกว่าเจ้าตัวบอกชัดแล้วว่าหมดพลัง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ในคลิปเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
คือ 1 คล็อปพักไปเป็นปีแล้วนะคะ และ 2 คือในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเนี่ยผู้จัดการทีมระดับตำนาน กลับมาคุมทีมเดิมก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ
อ๋อ จริงด้วย ซีดาน มูรินโญ่ อันเชลอตติ กลับมากันทั้งนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วที่สำคัญคือเงื่อนไขในสัญญากับ Red Bull ที่บอกว่าเขาสามารถไปรับงานคุมทีมชาติเยอรมนีได้ มันก็เหมือนกับว่าไฟในการทำงานของเขายังไม่มอดสนิทมาค่ะ
เข้าใจเลยครับ การกลับมาของเขาน่าจะเป็นการปลุกขวัญกำลังใจที่ทรงพลังที่สุดแล้วล่ะ
ใช่เลยค่ะ
โอเค นั่นคือกลุ่มตำนาน แล้วถ้าสโมสรอยากได้คนที่พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วล่ะครับ ในลิสต์มีใครน่าสนใจบ้าง
มีสองคนที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คนแรกนี่แฟนลิเวอร์พูลน่าจะจำชื่อได้ขึ้นใจเลยโอลิเวอร์กลาสเนอร์
คนที่คุมคริสตัลพาเลส
คนนี้เป็นเหมือนหนามยอกอกของลิเวอร์พูลเลยนี่ครับ
ใช่เลยค่ะ สถิติเจอกัน 6 ครั้งลิเวอร์พูลชนะได้แค่ครั้งเดียวเอง แถมยังพาพาเลสคว้าแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้ด้วย
ผลงานกับทีมรองบอลนี่สุดยอดจริง ๆ แต่มันก็มีคำถามใช่ไหมครับว่า พอมาคุมทีมใหญ่ที่มีความคาดหวังสูง ๆ เนี่ย จะเป็นยังไง
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ เป็นการเดิมพันเหมือนกัน แต่อีกคนที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคืออันโดนี อิราโอลาของบอร์นมัส
โอ้โห คนนี้ผลงานปีที่แล้วบ้าคลั่งมาก
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลใช้คำนั้นเลย เขาทำลายสถิติสโมสรด้วยการเก็บแต้มสูงสุด แล้วฤดูกาลนี้ขนาดเสียนักเตะตัวหลักไป ทีมของเขากลับมีอันดับสูงกว่าลิเวอร์พูลซะอีก
คิดแล้วก็น่าทึ่งนะ ถ้าคนนี้ได้ทรัพยากรระดับลิเวอร์พูลไปอยู่ในมือเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เป็นคำถามที่ชวนคิดมากค่ะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่กลุ่มสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลมองว่าเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคต
กลุ่มนี้เป็นพวกดาวรุ่งเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คนแรกคือตำนานพรีเมียร์ลีกอย่างเชส ฟาเบกาส
ฟาเบกาส ตอนนี้ไปคุมทีมโคโมในอิตาลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วทำผลงานได้น่าทึ่งมาก พาทีมเลื่อนชั้นสู่เซเรียอาแล้วก็จบครึ่งบนของตารางได้ทันทีเลยค่ะ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะ
อีกคนโปรไฟล์แข็งแกร่งมากค่ะ ซิโมเน่ อินซากีแม้ตอนนี้จะอยู่ซาอุดิอาระเบีย แต่เขาเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีก 2 จาก 3 ครั้งล่าสุดเลยนะคะ
แถมยังเคยพาทีมอัลฮิลาลเขี่ยแมนซิตี้ตกรอบสโมสรโลกด้วย
ถูกต้องค่ะ
ฟังดูแล้วตัวเลือกนี่มีครบทุกแบบเลยนะครับ ตั้งแต่คนที่พร้อมเข้ามากอบกู้วิกฤตได้ทันที คนที่รู้จักลีกดี ไปจนถึงดาวรุ่งที่น่าจับตามอง
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
คือการเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การหาคนที่ใช่ แต่มันคือการกำหนดอัตลักษณ์ของสโมสรในอีก 5 ปีข้างหน้าเลย
อืม น่าคิดมากครับ
สโมสรจะเลือกทางลัดดึงตำนานกลับมาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือจะกล้าพอที่จะวางรากฐานระยะยาวกับผู้จัดการทีมยุคใหม่ นี่คือสิ่งที่น่าติดตามมากกว่าแค่ว่าใครจะได้รับตำแหน่งค่ะ